ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Review วันนี้เราจะพาคุณมาชมและรีวิวแคมเปอร์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นั่นคือ 2025 Honda Mint Silver Electric Tricycle Camper รถแคมเปอร์ 3 ล้อพลังงานไฟฟ้าที่ผสมผสานความน่าเชื่อถือของ Honda เข้ากับความประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการใช้งานแบบคอมแพคเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทางคนเดียว คู่รักหรือผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยในเมืองและทริปสั้นๆ ที่ต้องการอิสระโดยไม่ต้องขับรถบ้านขนาดใหญ่ เมื่อมองจากภายนอกครั้งแรกสี Mint Silver ที่โดดเด่นให้ความรู้สึกทันสมัย เรียบหรูและพรีเมียมอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถแคมเปอร์ขนาดเล็ก รูปแบบ 3 ล้อที่มีล้อหลัง 2 ล้อและล้อหน้า 1 ล้อให้ภาพลักษณ์แบบมอเตอร์ไซค์ผสานความมั่นคงในการขับขี่ เส้นสายตัวถังโค้งมนลื่นไหลช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ระบบไฟเลดรอบคันตั้งแต่ไฟหน้าที่ดูคมสันไปจนถึงไฟท้ายดีไซน์บางเฉียบ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและเสริมความล้ำสมัยให้กับตัวรถ แม้ตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่หลังคาที่ยกสูงช่วยให้มีพื้นที่ศีรษะภายในอย่างเพียงพอ หน้าต่างด้านข้างให้แสงธรรมชาติโดยยังคงความเป็นส่วนตัว โครงสร้างโดยรวมดูแข็งแรงและเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางท่องเที่ยว เมื่อเดินดูรอบคันจะเห็นถึงความใส่ใจด้านการใช้งานจริง มีช่องเก็บของด้านหลังสำหรับอุปกรณ์แคมป์ สายชาร์จหรือเก้าอี้พับประตูด้านข้างเปิดกว้างเข้าออกสะดวกและมีระดับความสูงจากพื้นต่ำทำให้ใช้งานง่ายสำหรับทุกวัยหลังคาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นจุดเด่น ช่วยชาร์จระบบไฟฟ้าภายใน เช่นไฟส่องสว่างอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กและระบบระบายอากาศลดการพึ่งพาสถานีชาร์จและเพิ่มความอิสระในการเดินทาง ก้าวเข้าสู่ภายในจะพบว่าพื้นที่ถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาดและอบอุ่น โทนสีภายในดูสบายตาพร้อมวัสดุที่ให้ความรู้สึกทนทาน เบาะนั่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นอนได้อย่างง่ายดาย รองรับการนอนของผู้ใหญ่หนึ่งคนอย่างสบาย หรือสองคนในรูปแบบกระทัดรัดเบาะมีความนุ่มพอเหมาะทั้งการนั่งพักและการนอนค้างคืน พื้นที่เก็บของถูกซ่อนอยู่รอบคัน ทั้งตู้ด้านบนและช่องเก็บใต้เบาะ ช่วยให้จัดเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบ ตำแหน่งผู้ขับขี่ผสานกลิ่นอายของมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ากับเทคโนโลยีไฟฟ้าสมัยใหม่ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลให้ข้อมูลสำคัญ เช่นความเร็วระดับแบตเตอรี่ระยะทางที่เหลือและข้อมูลการนำทางได้อย่างชัดเจน ปุ่มควบคุมต่างๆใช้งานง่ายมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธสำหรับฟังเพลงและโทรศัพท์แบบแฮนด์ฟรี พอร์ต USB และช่องจ่ายไฟช่วยให้ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของภายในคือมุมครัวขนาดเล็ก แม้จะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ครบครันด้วยเตาไฟฟ้าแบบ induction พื้นที่เตรียมอาหารแบบพับได้และพื้นที่สำหรับตู้เย็นพกพาหรือ cooler เหมาะสำหรับทำอาหารง่ายๆชงกาแฟหรือเตรียมของว่างระบบระบายอากาศจากพัดลมบนหลังคาและหน้าต่างด้านข้างช่วยให้อากาศถ่ายเทดี แม้จะทำอาหารภายในนอกจากนี้ยังมีโต๊ะพับที่ใช้สำหรับรับประทานอาหาร ทำงานหรือวางแผนการเดินทาง ด้านความสะดวกสบาย Honda ให้ความสำคัญกับรายละเอียด ไฟเลดภายในให้แสงนุ่มนวลในเวลากลางคืน ฉนวนช่วยรักษาอุณหภูมิภายในให้เหมาะสมในสภาพอากาศที่แตกต่าง แม้จะไม่มีห้องน้ำในตัวแต่ก็ช่วยประหยัดพื้นที่ทำให้ตัวรถเหมาะสำหรับทริปสั้นๆ และการแคมป์ในเมืองมากขึ้น ในด้านสมรรถนะระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทำงานเงียบและราบรื่น ให้แรงบิดทันทีเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางแบบสบายๆความเร็วสูงสุดอาจไม่เน้นความแรง แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง เน้นความปลอดภัยและประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ให้ระยะทางที่เหมาะสมต่อการเดินทางในชีวิตประจำวันและทริปสุดสัปดาห์ ระบบชาร์จรองรับทั้งปลั๊กบ้านและสถานีชาร์จสาธารณะ พร้อมระบบชาร์จไฟกลับจากการเบรก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การทรงตัวของรถมั่นคงจากโครงสร้าง 3 ล้อ จุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นใจ ช่วงล่างถูกปรับจูนเพื่อความนุ่มนวล ซับแรงสะเทือนได้ดีระบบเบรกดิสให้การหยุดรถที่มั่นใจ เสริมด้วยระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับ ในเรื่องราคา 2025 Honda Mint Silver Electric Tricycle Camper คาดว่าจะวางตำแหน่งเป็นแคมเปอร์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมขนาดเล็ก แต่ยังคุ้มค่ากว่ารถบ้านหรือแคมเปอร์แวนขนาดใหญ่ ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำกว่าเครื่องยนต์สันดาป และค่าไฟฟ้าถูกกว่าค่าน้ำมันอย่างเห็นได้ชัด จุดเด่นสำคัญคือความอเนกประสงค์ เหมาะสำหรับนักเดินทางคนเดียวคู่รักและ digital nomad ที่ต้องการยานพาหนะที่ขับง่าย จอดง่าย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่จอด หรือค่าใช้จ่ายสูง โดยสรุปแล้ว 2025 Honda Mint Silver Electric Tricycle Camper คือแนวคิดแคมเปอร์ยุคใหม่ที่กล้าฉีกกรอบ ผสานดีไซน์สวยงาม พื้นที่ภายในที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด สมรรถนะไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือของ Honda แม้จะไม่เหมาะกับการเดินทางระยะยาวแบบครอบครัวใหญ่ แต่สำหรับการผจญภัยส่วนตัวนี่คือทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชม A Car Review และอย่าลืมติดตามรีวิวรถยนต์แคมเปอร์ และยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆกันต่อไปครับ